ฉันพร้อมแล้วที่จะจับเงินล้าน
Hello everybody ฉันพร้อมแล้วที่จะจับเงินล้าน EP 4.2 นะเพื่อนๆ หลังจากที่พี่หลุยผ่านเข้ามาถึงรอบ Final Table ได้ในที่สุด ตอนนี้ก็จะเหลือกันแค่ 9 คนบนโต๊ะแล้วครับ โดยพี่หลุยเนี่ยมีชิปอยู่ที่ 22.7 Big Blind หลังอันดับท้ายๆเลย มาดูกันว่าพี่หลุยจะจบทัวร์นี้ในอันดับที่เท่าไหร่ Let's go มาดู hand แรกกันเลยครับ โต๊ะนี้ก็จะมีคนไทยอยู่ด้วยไพ่จึงไม่ได้โชว์นะครับ แต่พี่หลุยเนี่ยถือ 77 อยู่ในมือ และนั่งอยู่ในตำแหน่ง small blind ซึ่งพี่รัสเซียครับแก raise มาก่อนที่2 big blind พี่หลุยก็เลือกที่จะ call ครับ คนที่นั่งถัดจากพี่หลุยตัดสินใจหมอบ flop ตกมาเป็น 9 แจ็ค 9 พี่หลุยต้อง action ก่อนก็เลยแค่เช็คครับ แต่ว่าเขาเนี่ยยัง bet มาต่อที่2 big blind พี่หลุยจึง call ไปดูต่อครับ turn ตกมาเป็น 4 พี่หลุยก็แค่เช็คเหมือนเดิม แต่พี่รัสเซีย raise อีกครั้งที่ 5.1 big blind พี่หลุยครับยังเชื่อว่า call ได้และใบสุดท้ายใบที่รอคอยก็ตกมาเป็น 7 ที่รอคอยครับทำให้พี่หลุยติด full house ตรงนี้ไม่ต้องรออะไรแล้วครับ พี่หลุยเลือกที่จะ all in ใส่ทันที และเขาไม่หมอบ call มาก็โดนพี่หลุยไปแบบจุกๆใน hand นี้
สวยโอ้โห
มากันต่อที่ hand ต่อมาครับพี่หลุยเนี่ยนั่งอยู่ในตำแหน่ง Middle Position มีพี่ฮ่องกงตำแหน่งก่อนพี่หลุยเปิดมาที่ 2.1 Big Blind และพี่หลุยคิดก่อนสักพักก่อนที่ตัดสินใจหมอบไปที่ hand นี้ตำแหน่งหลังพี่หลุยทุกคนนี่ก็หมอบกันไปหมด แต่ว่าป่ารัสเซียที่ Big Blind เข้มจัดชิปเยอะสุดแกออกลูกบ้ายัด all in ใส่พี่ฮ่องกงซึ่งพี่ฮ่องกงไม่กลัวครับรับ all in เข้ามาด้วยไพ่ A แหม่มส่วนป่ารัสเซียเนี่ยแกถือ 8-8 อยู่บนมือ flop เปิดมา 3 ใบแรกป่ารัสเซียนี่สบายเลยครับ เพราะมี top pair แล้วก็ open end อยู่ด้วย ที่ turn ครับเปิดออกมาเป็น 4 หัวใจตกมาทำให้ป่ารัสเซียเนี่ย complete straight ไปเรียบร้อยแล้วนะ เหมือนจะหมูแต่ไม่หมูครับป่ารัสเซียต้องลุ้นให้ริเวอร์ไม่ตกมาเป็นหัวใจ เพราะไม่งั้นจะถูกแซงในทันที แต่สุดท้ายครับเราคงจะเปลี่ยนใจใครไม่ได้จริงๆริเวอร์ตกมาเป็นหัวใจจริงๆทำให้พี่ฮ่องกงชนะไปแบบหน้าตาเฉยเลยนะครับ hand นี้ มาต่อกันที่ hand นี้ครับพี่หลุยเนี่ย raise ไปก่อนที่ 2.2 Big Blind ก่อนที่ป่ารัสเซียคนดีคนเดิมแก call อีกแล้ว และบอร์ดตรงกลางเปิดออกมาเป็น 3-50 ที่ flop ป่ารัสเซียแกแค่เช็คครับพี่หลุยก็เลยเช็คตาม แต่ที่ turn เนี่ยตกออกมาเป็น 6 นะ ตรงนี้เขายิงมาก่อนที่ 3.2 Big Blind ก่อนที่พี่หลุยจะตัดสินใจ call ไปดูด้วย และริเวอร์ครับเปิดออกมาเป็น 2 ข้าวหลามตัด เขายิงต่อมาอีกทันทีครับ 4.3 Big Blind ทำให้พี่หลุยต้องคิดอยู่สักพักก่อนที่จะตัดสินใจ call พี่หลุยครับแกติดคู่ 6 ส่วนพี่รัสเซียเนี่ยแกบัฟมาจนสุดทางไม่ติดอะไรเลยด้วยไพ่แจ็ค 8 ก็เจ็บไปตามระเบียบนะครับใน hand นี้ มาดูกันต่อที่อีก hand ครับ hand เนี้ยพี่หลุยเนี่ยมี 8-8 และได้เปิดไปก่อนที่ 2.3 Big Blind จากตำแหน่ง Under the Gun ก่อนที่พี่ไทยคนบนโต๊ะที่มีชิปเหลือประมาณ 14.6 Big Blind All In สวนมา คนอื่นๆนี่หมอบให้ไวเลยครับ แต่ว่าพี่หลุยก็เลือกที่จะ call showdown มาเขามี A King ครับ ต้องลุ้นให้ไม่ A และไม่ King สุดท้ายครับบอร์ดเปิดออกมาทั้งหมด 5 ใบแล้วเนี่ยก็ไม่มี A ไม่มี King ทำให้พี่หลุยได้ชิปมาก้อนใหญ่ และไล่พี่ไทยตกรอบไปด้วยเช่นกันใน hand นี้ มาดู hand นี้ดีกว่าครับ พี่หลุยมี 5-3 offsuit นั่งอยู่ในตำแหน่ง button แต่ว่าพี่หลุยหมอบนะครับใน hand นี้ ส่วนพี่กังฟูแพนด้าครับแกชิปเหลือน้อยตัดสินใจ all in ในทันทีที่ตรงนี้ และพี่เวียดนามที่นั่งอยู่ในตำแหน่ง big blind รับเข้ามาด้วยครับ showdown มาพี่กังฟูเนี่ยถือ 6-2 suit และพี่เวียดนามมี 7-3 suit บอร์ดเปิดมาทั้ง 5 ใบพี่เวียดนามมีคู่ 7 ส่วนพี่กังฟูมีแค่คู่ 2 ที่เล็กกว่า จึงทำให้ต้องร่วงตกรอบไปอีกคน ทำให้ตอนนี้บนโต๊ะก็เหลือกันแค่ 7 คนแล้วนะครับ และใน hand นี้เองพี่หลุยก็มี 6-6 อยู่ในมือ และเปิดไปก่อนที่ 2.2 Big Blind ครับป๋ารัสเซียที่เคยมีชิปเยอะๆเนี่ย ตอนนี้ก็กลายเป็น short ไปแล้วนะ เพราะติด call บ่อยจัดๆและใน hand นี้แกก็ยัง call อยู่ครับ flop เนี่ยเปิดออกมาเป็นแจ็ค4แล้วก็ 3 สุดท้ายป๋ารัสเซียแกเลือกที่จะ all in ครับ พี่หลุยคิดสักพักก่อนที่จะรับ all in ใน hand นี้ ซึ่ง showdown มาป๋ารัสเซียแกมี 10 10 ครับ พี่หลุยครับอีก 2 ใบที่เหลือต้องลุ้นให้ 6 เท่านั้นเพราะแกถือ 6 6 อยู่ สุดท้ายครับเปิดมาทั้งหมดแล้วเนี่ยมันไม่มี 6 พี่หลุยจึงต้องเสียชิปไปให้กับป๋ารัสเซียอย่างน่าเศร้าเลยนะใน hand นี้ มาดูกันต่อครับ hand นี้พี่หลุยเนี่ยมี 16 offsuit อยู่ในตำแหน่ง small blind พี่แคนาดาแกเปิดไปที่2 big blind แต่ว่าพี่ฮ่องกง all in ซะเลยครับ พี่หลุยต้องหมอบที่ตรงนี้นะ พี่แคนาดาแกไม่กลัวครับ รับเข้าไปโชว์ไพ่มาก็ไม่ต้องกลัวจริงๆ เพราะแกมี A King suit ส่วนพี่ฮ่องกงครับแกมีแค่ A5 suit ครับบอร์ดเนี่ยเปิดมาทั้ง 5 ใบไม่มีใครติดอะไรทั้งนั้น แต่พี่แคนาดาชนะไปใน hand นี้ก็เพราะมีkicker king ที่ดีกว่าไล่พี่ฮ่องกงเข้านอนไปอีกคน จนตอนนี้บนโต๊ะก็เหลือกันแค่ 6 คนแล้วครับ ซึ่งตรงนี้แต่ละคนก็ต้อง play safe กันแล้วครับ เพราะว่าใครที่ตกในอันดับนี้จะไม่ได้ตั๋วไปเล่นต่อ hand นี้พี่หลุยเนี่ยมี 13 suited อยู่ในตำแหน่ง big blind ครับ และพี่แคนาดาเปิดมาที่2 big blind ป๋ารัสเซียขี้ call ก็ call เข้ามาเล่นด้วยครับ พี่เบลเยียมหมอบให้นะ พี่หลุยครับตำแหน่งดีจ่ายแค่1 big blind ได้ไปดู flop ด้วยก็เลย call เข้าไป ปรากฏ flop เปิดออกมาแล้วมี 10 7 แล้วก็ A พี่หลุยก็แค่เช็คครับที่ตรงนี้ แต่ว่าพี่แคนาดาแกยังยิงต่อเนื่องมาที่ 2.2 Big Blind ป๋ารัสเซียแกยัง call ได้นะพี่หลุยก็คิดสักพักก่อนที่จะ call เข้าไปเช่นกัน ที่ turn ครับเปิดออกมาเป็นแหม่มตรงนี้พี่หลุยก็เช็คครับ คิดว่าถ้าใครยิงมาก็คงจะหมอบให้ปรากฏเขาเช็คกันไปหมดครับ จนริเวอร์ตกออกมาเป็น 3 ทำให้พี่หลุยครับติด two pair พี่หลุยก็แค่เช็คครับเพราะบอร์ดเนี่ยน่ากลัวเป็น straight ได้ พี่แคนาดาก็เช็คตามครับ แต่ว่าป๋ารัสเซียแกยิงต่อที่ 4.6 big blind พี่หลุยคิดก่อนจึง call ตามครับ ที่น่ากลัวก็คือพี่แคนาดาแกก็ยัง call มาด้วยเหมือนกัน สุดท้าย showdown มาพี่หลุยชนะใน hand นี้ไปด้วย two pair ครับป๋ารัสเซียแกมีแค่ flush draw แต่ล่อบัฟสุดทางอีกแล้วต้องบอกว่า hand นี้ทำให้พี่หลุยกลับมามีชิปเล่นง่ายขึ้นอีกครั้งเลยทีเดียว จนมาถึง hand นี้ครับพี่หลุยมีแหม่ม4 suited ป๋ารัสเซียแก all in มาก่อนครับพี่หลุยก็หมอบทุกคนก็หมอบกันไปหมด แต่ว่าพี่เวียดนามที่นั่งติดป๋ารัสเซียแกไม่หมอบนะ แกรับ all in เข้ามาด้วยคู่แจ็คครับแล้วมี block flush หัวใจอยู่ด้วย แต่แค่ฟอบเปิดมาก็ลาก่อยป๋ารัสเซียทันทีครับเพราะว่ามีแจ็คอีก 2 ใบบนบอร์ดทำให้พี่เวียดนามติด quad jack ครับส่งป๋ารัสเซียกลับบ้านและไม่ได้ตั๋ว GG Master Overlay กับเพื่อนๆคนอื่นที่ยังเหลือบนโต๊ะอีกด้วย ก็เหลือกันแค่ 5 คนสุดท้ายครับ ตรงนี้การันตีแล้วว่าคนที่เหลืออยู่เนี่ยจะได้ตั๋วไปเล่นต่อแล้วอย่างแน่นอน ซึ่งพี่หลุยของเราก็ติดอยู่หนึ่งในนั้นด้วยครับ ปรบมือแล้ว และใน hand นี้ครับพี่หลุยก็มีไพ่แหม่ม jack suited ในตำแหน่ง big blind ครับ มีพี่เวียดนามยิงมาที่3 big blind พี่หลุยแค่ call ครับก่อนที่ฟอบเปิดมาเป็น 8แหม่ม4พี่หลุยแค่เช็คไปก่อนครับ แต่ว่าเขายิงมาที่ 2.4 big blind กลับมาที่พี่หลุยอีกครั้งตรงนี้พี่หลุยไม่แค่ call ครับ แต่ลูดสุดเป็นการ all in สวนกลับไป พี่เวียดนาม snap call ทันทีครับเพราะแกมีเซต8ตั้งแต่แรกแล้ว พี่หลุยเนี่ยมีแค่คู่แหม่มครับ turn เปิดออกมาเป็นแหม่มอีกใบเขาติด full house ทันที ใบสุดท้ายครับต้องแหม่มเท่านั้นครับซึ่งเหลืออยู่ใบเดียวในกอง แต่ว่าพี่หลุยครับ die hard ฆ่าไม่ตาย ใบสุดท้ายตกมาเป็นแหม่มครับ hand นี้พี่หลุยชนะแบบสะใจสุดๆไปเลยนะ
180. Oh, what?
แล้วมาดูกันต่อครับป๋ารัสเซียไปป๋าเบลเยียมมาแทนครับ มาดูว่าป๋าเบลเยียมเนี่ยแก raise size ผิดปกติมาก่อนที่ 39.5 big blind และพี่หลุยครับหมอบที่ตรงนี้ไม่มีใคร call แต่ว่าพี่แคนาดาแกมีชิปเหลือน้อยครับ รับเข้ามาด้วยไพ่ 99 พี่เบลเยียมนี่มั่วซั่วจริงๆครับเอาแจ็ค4 suit มาเล่น แต่ปรากฏว่าเป็นแจ็คที่ตกมาใบแรกเลยทำให้พี่แคนาดาตกรอบไปแบบคาใจสุดๆว่านี่กูต้องมาเจออะไร hand ต่อมาครับป๋าเบลเยียมแกชิปเยอะสุดแบบหยุดไม่อยู่แล้วจริงๆครับแกยิงกดดันมาต่อที่ 38.5 big blind พี่จีนที่มีชิปเหลือน้อยมากครับ ตัดสินใจ all in มาด้วยไพ่ 8-7 suited และพี่เบลเยียมมีแค่แจ็ค5 offsuit เล่นทุก hand จริงๆ และปรากฏว่าบอร์ดเปิดมาหมดแล้วครับ เป็นพี่จีนนะติด flush ชนะไปใน hand นี้ ก็ต้องบอกว่าพี่เบลเยียมพี่จะมาชนะอย่างนี้ทุก hand ไม่ได้ และ hand ต่อมาติดๆกันครับป๋าเบลเยียมแกยังไม่เลิกเหี้ยมครับยิง all in เหมือนโกรธใครมาจาก hand ก่อนครับพี่หลุยเนี่ยบอกขอเล่นบ้างครับรับ all in อย่างไวคนอื่นเนี่ยหมอบกันไปหมดครับ showdown มาพี่หลุยมี A แหม่ม suited และเขามีแหม่ม8 offsuit ยังไงก็ได้ครับแค่ 8 ไม่ตกมาแต่ฟอบเปิดมา 3 ใบแรกครับ8โผล่มาก่อนใครเพื่อนเลย กลายเป็นพี่หลุยครับต้องลุ้นให้ A ที่เหลือแค่ 3 ใบตกลงมา เพื่อที่จะชนะใน hand นี้แต่สุดท้ายแล้วครับไม่มี A ที่ตกมาทำให้พี่หลุยต้องตกรอบไปแบบน่าเสียดาย ก็คงต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆครับที่ต้องมาตกรอบให้กับ hand แบบนี้ แต่ก็ต้องบอกว่าเต็มที่แล้วจริงๆครับสำหรับพี่หลุย นี่แหละครับความสนุกของเกมโป๊กเกอร์ซึ่งจบทัวร์นี้พี่หลุยก็ได้เงินรางวัลจากการแข่งมา 1,620 ดอลลาร์หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 65,000 บาท พร้อมทั้งได้ตั๋ว GG Master Overlay มูลค่า 150 ดอลลาร์ไปแข่งต่ออีกด้วย ซึ่งก่อนจากกันไปครับ ฉันพร้อมที่จะจับเงินล้านก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ให้เราด้วย และหากใครอยากเห็นอยากให้พี่หลุยไปลงทัวร์ไหนอีกก็พิมพ์บอกเอาไว้ได้เลยแล้วเจอกันใหม่ วันนี้ฉันพร้อมที่จะจับเงินล้านลากันไปก่อน สวัสดีครับ
Fuck with, now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can.